ช่วงนี้นักลงทุนหลายท่านก็มีความกังวลนะครับว่าจะลงทุนในสหรัฐดีหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เห็นแนวโน้มของนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดมากนะครับหลายคนบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยนี่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแน่นอนในปีนี้อย่างน้อยสี่ครั้งนะครับแล้วก็การลดขนาดของงบดุลเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นด้วยซึ่งก็เป็น assumption ที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เพิ่งเห็นกันเมื่อช่วงต้นปีนี้เท่านั้นเองก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยเกิดความกังวลนะครับว่าจะต้องทำยังไงดีนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถ้ามองไปที่การลงทุนทั่วโลกเนี่ยจุดเด่นจริงๆของการลงทุนในฝั่งของสหรัฐก็ยังดูเหนือกว่าอยู่นะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยก็ตามแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองนะครับย้ายไปยุโรปก็ยังมีประเด็นในเรื่องของรัสเซียย้ายไปจีนนะครับก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการกำกับแล้วก็ควบคุมบริษัทจดทะเบียนหลายๆ sector นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็บอกว่าอยากจะลงทุนในฝั่งของสหรัฐอเมริกาอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าควรจะต้องลงทุนยังไงดีวันนี้เราก็เลยจะมาชวนมองข้ามช็อตกันนะครับว่าการลงทุนภายใต้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดเราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือต้องมองต้นตอของนโยบายการเงินที่เข้มงวดของฝั่งสหรัฐก่อน อย่างตอนนี้ปีที่ สองพันยี่สิบสอง จุดที่น่าสนใจจริงๆของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเป็นภาพเศรษฐกิจที่ผ่านจากภาวะวิกฤตโควิดได้อย่างชัดเจนนะครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่เราเห็นว่า ไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยเป็นไวรัสสายพันธุ์ที่เกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ความกังวลเรื่องการระบาดใหม่เนี่ยก็น่าจะลดลงเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นหรือว่าการบริโภคมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนกับในฝั่งของนโยบายทางการเงินเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อเป็นไซเคิลของเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือการบริโภคเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกับราคาสินค้านะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงต่อไปตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ธนาคารกลางนะครับจำเป็นจะต้องใช้นโยบายทางการเงินเพื่อคุมเงินเฟ้อตรงนี้แต่ว่าการคุมเงินเฟ้อในจุดนี้ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ส่วนในเรื่องที่สองนะครับซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของภาพรวมตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ต้องบอกว่าภาพรวมตลาดแตกต่างจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับในส่วนของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างก็คือในเรื่องของ valuation เราออกจากวิกฤตครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าหุ้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในฝั่งของสหรัฐเนี่ยเกินกว่าในช่วงของปี สองพันสิบเก้า ค่อนข้างมากและจุดที่แตกต่างจริงๆนะครับก็คือเรื่องของ valuation ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความเชื่อว่า โลกในอนาคตนะครับจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีในฝั่งของสหรัฐเนี่ยเป็นตัวนำแล้วก็เทรดอยู่ในระดับ valuation ที่ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนที่ในอนาคตมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเห็นว่า ภาพรวมตรงนี้เนี่ยจะเข้ามากดดันแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ธนาคารกลางเนี่ยตั้งใจจะ tackle นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ธนาคารกลางกังวลอยู่มีอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของเงินเฟ้อแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าเงินเฟ้อก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่ว่า valuation ที่สูงเนี่ยก็เป็นภาพรวมของระดับที่เป็นการเฟ้อของตลาดการเงินเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังว่าธนาคารกลางอาจจะเข้ามากดดันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเราคิดว่าวิธีการที่จะรับมือเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปมองว่าตกลงแล้วดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วเราควรต้องทำยังไงนะครับผมเชื่อว่าโอกาสที่จะเห็นดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าเราต้องมองข้ามช็อตไปว่าจังหวะที่ดอกเบี้ยจบแล้วนะครับมันคือจุดตรงไหนเพราะว่าจุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่บอกเราชัดเจนว่าจะเป็นการเข้าซื้อนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นจุด bottom ของตลาดในช่วงนี้นะฮะวิธีการมองเนี่ยผมก็มองสองอย่างอย่างที่เราเรียนไปนะครับว่าถ้าเกิดเราจะมองในส่วนของเงินเฟ้อนะครับเราจะมองส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องมองว่าเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะมีความกังวลหรือเปลี่ยนความกังวลเงินเฟ้อเนี่ยเป็นความกังวลเรื่องอื่นนะครับซึ่งความกังวลเรื่องอื่นก็คือความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งแล้วก็น่าจะจบในช่วงกลางปีถ้าเกิดตั้งใจจะคุมเงินเฟ้อตัวแปรที่เราคิดว่าน่าจะต้องจับตามากที่สุดก็คือส่วนต่างระหว่างบอนด์ยิลด์อายุสองปีกับสิบปีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กลับมาอยู่ในภาวะที่เป็น invert หรือว่าบอนด์ยิลด์สองปีกับสิบปีเนี่ยใกล้กันหรือบอนด์ยิลด์ระยะสั้นเนี่ยสูงกว่าระยะยาวจะเกิดภาพที่คล้ายๆกับปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับก็คือนักลงทุนเนี่ยจะกลับไปกังวลกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะ ไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อเหมือนในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาในภาพนี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือว่าการลงทุนในหุ้นสหรัฐเนี่ยผมเชื่อว่าก็รอก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีดาวไซด์จุดที่มีดาวไซด์มากที่สุดนะครับก็คือจุดที่แพงที่สุดของตลาดหรือว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีถ้าเกิดใครที่คิดว่าน่าจะลุ้นนะครับหรือว่าอยากจะลงทุนในช่วงนี้เพื่อดักรอไว้ก่อนเลยก็ต้องเป็นการลงทุนที่หนึ่งคือปรับฐานลงมาแล้วนะครับไม่ก็สามารถได้รับผลตอบแทนที่ดีในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นได้เช่นพวกในกลุ่มของพลังงานหรือว่าในกลุ่มของธนาคารนะครับแบบที่สองนะครับก็คือวิธีการจัดการโดยที่ไม่ต้องสนใจเงินเฟ้อแต่ว่าจัดการ sentiment ของตลาดไปเลยนะครับก็คือทำให้หุ้นเนี่ยปรับฐานลงมาเลยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันกับในช่วงของปี สองพันสิบแปด นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ธนาคารกลางก็ขึ้นดอกเบี้ยมาตลอดซึ่งก็คือคุณเจอโรมโพเวลนั่นเองนะครับซึ่งขึ้นดอกเบี้ยต่อจากคุณเจเน็ตเยเลนมาแต่ว่าท้ายปี สองพันสิบแปด เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหุ้นเนี่ยมีการปรับฐานอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่ามีความกังวลว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยซะจนเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำได้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นความกังวลเรื่อง ตลาดการเงินที่ผันผวนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราคิดว่า end game นะครับของรอบนี้เนี่ยจะมาจบที่เรื่องการปรับฐานของตลาดหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่การขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกไม่ก็ครั้งที่สองแล้วก็ key point หลักๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยแต่อาจจะเป็นเรื่องของ คิว ที นะครับหรือว่าการลดขนาดงบดุลซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าการประชุมครั้งหน้าก็ มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับที่ธนาคารกลางเนี่ยจะ นำเสนอแผนว่าจะลดขนาดงบดุลอย่างไรซึ่งผมเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยจะทำให้กลุ่มที่แพงที่สุดของตลาดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มของ Healthcare ที่เป็น Innovative นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Genomic นะครับหรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับบริษัทที่ คิดค้นยานะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังสูงเช่นเดียวกันกับกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่เทรดกันอยู่บน พี อี ระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ เท่าก็มีโอกาสที่จะปรับฐานลงเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นวิธีการดีที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็คือซื้อหุ้นที่มีโอกาสที่จะปรับฐานไปแล้ว small cap ของฝั่งอเมริกานะครับซึ่งได้รับผลกระทบไปแล้วนะครับแล้วก็รับข่าวในช่วงนี้ไปแล้วในกลุ่มหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็กระจายการลงทุนไปในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับหรือว่าในกลุ่ม healthcare ที่มีโอกาสที่จะปรับฐานสูงหลังจากที่ตลาดปรับฐานไปแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าโอกาสของนักลงทุนแล้วก็จังหวะของนักลงทุนนี่อยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้ามองการลงทุนในฝั่งของสหรัฐเนี่ยสิ่งที่นำมาฝากกันก็คืออย่าไปจับตานะครับว่าสุดท้ายแล้วการขึ้นดอกเบี้ยจะต้องเกิดขึ้นกี่ครั้งนะครับสามครั้งสี่ครั้งนะครับแต่อยากจะให้นักลงทุนจับตาไปมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าเทรนด์การใช้นโยบายที่เข้มงวดเนี่ยจะจบตรงไหนซึ่งผมมองว่ามีโอกาสจบสองอย่างอย่างแรกเลยก็คือทำให้เงินเฟ้อเนี่ยหายกลัวนะครับแล้วสุดท้ายไปกลัวเศรษฐกิจถดถอยแทนหรือว่าอย่างที่สองก็ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยหายกลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องกลัวก็คือกลัวตลาดการเงินที่เรียกว่าปรับฐานไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนที่โดดเด่นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเห็นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นในช่วงที่ สุดท้ายแล้วจบภาวะการขึ้นดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งผมเชื่อว่าก็น่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้เช่นเดียวกันสำหรับกองทุนที่นำมาฝากกันนะครับก็เป็นกองทุนที่จะ ไอ พี โอ ในช่วงสองอาทิตย์ข้างหน้านะครับชื่อ ยู เอส Discovery นะครับ ยู เอส Discovery Equity Fund ตัวย่อ ยู เอส ดี ไอ เอส นะครับหรือว่า ยู เอส ดี นั่นเองสำหรับกองทุนนี้นะครับก็เป็นกองทุนใหม่ของทาง ยู โอ บี เอ เอ็ม ซึ่งก็จะบริหารจัดการโดย ผู้จัดการกองทุนชั้นนำอย่าง Barry Gifford นะครับสำหรับกองทุนนี้ก็จะไปลงทุนใน United ยู เอส Discovery Equity Fund ที่สิงคโปร์นะครับสุดท้ายแล้วก็จะ feed เข้ามาในเมืองไทย กองทุนนี้เนี่ยข้อเด่นของเขาก็คือเขาพยายามจะหาบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีโอกาสที่จะเป็นบริษัทชั้นนำในอนาคตนะครับณปัจจุบันเนี่ยการลงทุนของเขาเป็นการลงทุนที่เรียกว่าตั้งใหม่เลยเป็น strategy ที่น่าจะมีที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับของโลกเลยนะครับสำหรับกองทุนนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีด้านการดูแลสุขภาพเป็นหลักนะครับสอง sector นี้ก็เป็น sector อย่างที่เราคุยกันนะครับเป็น sector ที่เป็นอนาคตจริงๆแต่ว่าราคาแพงเพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะถูกกดดันนะครับจากแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐแน่นอนแต่เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนเพราะว่าเรา ไอ พี โอ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนซื้อเนี่ยก็จะได้ราคาในช่วงที่ธนาคารกลางสหรัฐใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดที่สุดพอดีนะครับเรามีโอกาสจะซื้อในช่วงที่ถูกนะครับแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครที่บอกว่ายังเตรียมเงินไม่ทันที่จะซื้อ ไอ พี โอ เนี่ยเราก็จะกลับเข้ามาเทรดในช่วงวันที่สามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปซึ่งนักลงทุนก็สามารถติดตามดูกันได้นะครับถ้าเกิดตลาดการเงินเนี่ยมีการปรับฐานแล้วก็อยากลงทุนเพื่ออนาคตนะครับลองคิดง่ายๆในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นสหรัฐไม่ได้ perform ทุกตัวนะครับแต่ว่ามีหุ้นแค่บางตัวเท่านั้นเองนะครับที่สามารถขึ้นมาเป็นหุ้นแห่งอนาคตได้แล้วถ้าเราย้อนกลับไปไกลกว่าสิบปีนะครับจะสังเกตเห็นว่าหุ้นอนาคตเนี่ยมันไม่ได้เป็นหุ้นตัวเดิมในช่วงสิบปีที่ผ่านมาแล้วมันก็มีการเปลี่ยนทุกครั้งกองทุนนี้เนี่ยจะเป็นกองทุนที่หนึ่งคือเราซื้อในจังหวะที่ตลาดปรับฐานลงมาแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลุ้นกันว่าในส่วนของอนาคตการลงทุนในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าผู้จัดการกองทุนอย่างแบร์รี่กิฟฟอร์ดเนี่ยจะสามารถหาผู้นำนะครับของเศรษฐกิจสหรัฐยุคใหม่ให้เราได้หรือเปล่าซึ่งผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้แล้วก็เป็น opportunity หรือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจก็ฝากไว้นะครับ ยู เอส Discovery Equity Fund หรือว่า ยู เอส ดิส ไอ พี โอ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้สามารถติดต่อผู้แนะนำการลงทุนของทุกท่านได้เลยครับ